สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้นะ ก็ ลูกพ่วงของเราเนี่ยมันยาวใช่ไหมฮะงั้นแปลว่าตัวแม่ของมันอ่ะมันก็ต้องยาวด้วยสิฮะเพราะว่าคันที่ผมทำอ่ะ ใครที่ติดตามผมมานานๆนะก็น่าจะรู้นะว่า พ่วงที่ผมทำอ่ะ อ่าตัวแม่นะฮะ เดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อน ตัวแม่นะผมมันก็จะแบบ ว่าไงดีอ่ะมันสั้นกว่าลูกนะฮะ ก็ความยาวนี่ดำนี่อยู่ประมาณนี้เองมั้งนะ นี่ความยาวของดำน่าจะอยู่ประมาณนี้น่ะหัวอยู่ตรงเนี้ย มันมีที่ไงผมก็เลยไปทำมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวสองอย่างนี้ออกไปก่อนนะ อ่ะนี่นะครับผมอ่ะ ทำผมว่าสวยนะทุกคนทุกคนว่าสวยไหม นี่ ตัวนี้เป็นตัวระบบยกลำเอ้ย ยกดำนะ แล้วก็ไหลลื่นได้สบายอ่ะ อ่ะแล้วก็มีตัวอ่า ตัวไว้ลากลูกด้วยนะนี่ แต่เวลาใส่มันยากมากนะทุกคนใช่ใส่นี่ยากยาก ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมขอใส่ตัวลูกให้ดูก่อนนะใส่กับตัวลูก ใส่ยากมากฮะ เพราะว่ามันมีดำด้วยไงใช่ มันจะรู้สึกเคืองๆดำอะแต่เนี้ยมันโล่งมันมีแค่เนี้ย นี่เล่นได้ปกติเลย อีกอย่างหนึ่งฮะ มันแบบมันอ่อนแอไปนะแล้วก็อ่า ไอตัวระบบดำเนี่ยคือทุกคนไม่ใช่ระบบดำดิ อ่าไอตัวดำของมันเนี่ยมันเบี้ยวนะทำไมไม่รู้เหมือนกันนะ ดูดิมันเบี้ยวจริงเนี่ย สงสัยน่าจะเป็นกับไอตัวนี้นะครับผม นี่นะตัวของอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ทุกคนดูนะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะต่ำอันนี้มันจะสูงทุกคนเห็นไหม เออนั่นแหละคือปัญหาของมันนะฮะ ผมก็ต้องแก้มันอีกอ่ะ เจาะเพิ่มเจาะเพิ่ม เจาะเข้าไปอีก เจาะโอ้โห เจาะยากมากฮะเดี๋ยวเอากรรไกรมา โอ้โหมึงเจาะยากเกินลูกพี่ มาฮะเดี๋ยวเจาะเลย เจาะยากเกินนะฮะ โอ้โห เจาะยากมากฮะ เออยากจริงแบบยากจริง แต่ว่าเจาะง่ายอันนี้ก็ไม่เชิงนะฮะ แต่ว่าเจาะง่ายก็ไม่เชิง ใช่ไหม โอ้โหปุ๊บปุ๊บอ่ะ โอเค มันยากผมเหมือนผมจะใส่ผิดไหมเนี่ย ผมใส่ผิดไหมเนี่ยไม่เป็นไร โอเคได้นิดนึงก็ยังโอเคฮะนี่ ก็ตัวแม่ตัวลูกก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวแค่ใส่หัวแล้วก็ตัวกระบะดำนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูในกล้องก่อนว่ามันเห็นไหม อู้เห็นอยู่เห็นอยู่นะฮะอ่าเห็นอยู่ ก็จะไม่ค่อยเห็นหน้าผมอ่ะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคน่าจะได้แล้วนะผม ก็ถ้าไม่เห็นผมก็น่าจะได้ถ่ายใหม่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูเลยนะฮะ โอเคนี่มีอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เลยนะฮะผมอ่ะโอเคเห็นอยู่นะโอเค โอเคนี่ก็คืออ่ะหัวดำนะอ่ะเอ้ยหัว รถนะอ่า แล้วก็ตรงนี้ผมได้เจาะรูไว้นะนี่เจาะรูไว้แล้วก็เทปมาปิดนะเพราะว่า เวลาใส่อ่ะมันจะได้ไม่ออกนะนี่ มันก็อยู่ประมาณนี้อ่ะมันก็สามารถเอาออกอย่างนี้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราขอถอดพ่วงก่อนนะอ่ะ ถ้าไอ้ตรงเมื่อกี้มันไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะคะผมอ่ะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูผมให้ดูใหม่เลยนี่ นี่เห็นไหม ดูไปดูมามันสวยเฉยทุกคน เอออันอันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมพูดจริงเออเอาง่ายอวย แล้วผมจะพูดว่าไม่อวยทำไมวะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบรถดำก็ สามารถขึ้นทำเองขึ้นได้นะถ้าใครแบบ อุปกรณ์ครบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ขอตัดเอาก่อน สามารถแบบทำได้นะ อ่ะ กระดาษที่ผมใช้นี่ใช้สี่แผ่นเลยนะอ่า สองแผ่นนี้ผมจะตัดประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนล้อเนี่ยถามว่าทำไมมันถึงลื่นนะคะเพราะว่าทุกคนเห็นไอ้ตัวนี้ไหมอ่ะเห็นไอ้ที่มันบวมขึ้นไหมผมจะใช้หลอดละเป็นหลอด อ่าหลอดนมนะไม่ใช่นมโรงเรียนนะถ้านมโรงเรียนอ่ะมันจะเล็กมัน มันจะเล็กกว่านะก็จะเป็นนมมันจะเป็นหลอดแบบนี้เลยนะอ่ะ นั่นแหละคือ ถ้าถ้าเราเอาใส่อ่ะคือมันจะแบบ ไม่ดีเลยนะอ่ะ มันใช้ไม่ได้อ่ะโอเคอ่ะออกไปก่อนพวกนี้อ่ะ ปึ๊บอ่ะเฮ้ยอันนี้เอามาโอเคเก็บไป โอเคฮะเราก็จะถอดเลยฮะถอดออกมาก่อน ทีนี้เนี่ยนี่ผมจะใช้เริ่มจากนับหนึ่งสองสามนี่ผมจะใช้ช่องนี้เป็นช่องที่สามนะในการใส่ นี่อย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็ใส่ตรงที่รูเลย ใส่เข้าไปเลยครับผม อันนี้เนี่ยก็ต้องงัดอย่างนี้นิดนึงแค่นี้ มันไม่เข้าใจนะแต่ว่าสำหรับผมผมทำเข้าใจ โอเค ตัวนี้เนี่ยก็ลงมาเลยฮะ นี่มันสามารถเอาขึ้นได้ เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ นี่ฮะ ตรงนี้ผมได้เจาะรูนะ เพราะว่ามันเป็นเทปนะ เออ ใช่ไหมเนี่ย โอเค น่าจะใช่ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ มันจะมาทะลุตรงนี้นะ นี่แค่นี้ก็แข็งแรงใช้ได้นะ ตรงนี้นี่นี่ ถ้ากลัวหลุดก็เทปติดไว้ได้นะผม แค่นี้ก็เหมือนรถเทรลเลอร์นะ หยอกหยอกหยอกไม่ใช่รถเทรลเลอร์ อ่ะ ส่วนกระบะดำเนี่ยผมว่าผมทำใหญ่เกินนะ เนี่ยตรงนี้ผมว่าผมทำออกมาใหญ่เกินผมต้องตัดออกอีกนะเนี่ย แต่ผมขี้เกียจไง อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ยผมตัดออกนะ ไม่ใช่ตัดออกดิผมตัดแล้วก็พือออกมา ถามว่าทำไมเหรอ อ่า เวลาผมใส่ไอตัวสลักเนี่ย เห็นไหม มันจะได้ใส่ได้นะ ไอตัว ไม้นั่นน่ะ อืม โอเค เป็นว่าช่างมันแล้วกันนะฮะ อ่า นี่ผมได้ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ไม่ใช่ใส่ติดไว้ อันนี้ก็ติดมาเรียบร้อยแล้วนะผม อ่า โชว์สวยสวยสวยใช้ได้เลยนะ อ่า ไม้ใช้ไม้นี้นะ อ่า ใช้นี้นะ อ่า โอเค ถอดออกมา นี้ มันจะได้ไม่เคลื่อนนะ อย่างเช่น อ่า มันจะได้ไม่เคลื่อน สักลายสักลายสักลายก็บ้าแล้ว นี่นะ อย่างเช่น อ่า ถ้ามันไม่มีหน้ามันจะก็จะเคลื่อนนะ มันอยู่นานไปมันจะหลวมๆเองนะ แต่พอมันมีดักไว้เนี่ย มันก็จะไปไม่ได้นะ เพราะว่าอันนั้นนะมันแน่นนะ เห็นไหม มันก็จะแน่นอยู่นะ อ่า โอเค ผมขอใส่ก่อนนะ จึ๊บ โอเค ผมขอใส่ก่อนนะทุกคน ก็จังหวะนี้ทุกคน เอ้ย อันนี้ทุกคนผมว่าทุกคนไม่น่าจะเห็นนะ เพราะว่า มันใส่ยากนะผม อืม มันก็ต้องดูเองบ้างนะ ไม่ใช่แบบ ให้ทุกคนรู้ด้วยนะ มันจะทำยากนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็ไอ้นี่ เอาออกมาก่อน ประมาณนี้เลย นี่ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ นี่ฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ยกได้ ยกได้ ปกติเลย แต่มันก็จะติดติดติดนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ต่อไปเป็นตัวไฮไลท์ของมันเลยนะฮะ นี่ เอาไว้ยกดำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูด้วยนะฮะ อ่ะผม ประมาณนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผม อ่ะ มือนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ นี่ผมได้เจาะรูไว้แล้วนะฮะ เจาะรูกับตัวหลอดนะ อ่ะ ปึ๊บ อ่า ความคิดเจ๋งๆก็ใช้ได้เนี่ยโอเค อ่ะ เราก็ใส่ไว้ได้แล้วฮะนะอ่ะโอเค ทีนี้ก็ ผมก็จะใส่กับตรงรูตัวอ่า บางโคนนะบางโคนนะ เขาน่าจะเรียกบางโคนใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ เรียกไปก่อนฮะเผื่อมันจะใช่ ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ต้องเรียกให้มันถูกมากนะมันจะโหดเกิน เดี๋ยวมันจะโหดเกินนะเออ นี่ ดำได้นี่ตัวไฮไลท์ของมันเลย อ่าส่วนตัวลูกนะก็ผมถอดออกจากตัวลูกผมถอดตัวลูกมานี่แหละนะ อ่าเห็นไหมว่าตัวลูกมันจะไม่มีนะครับผมอ่ะตัวนี้มันจะเว้าไปเลย โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงไว้เท่านี้นะผม สวัสดีครับ บอกบ๊ายบาย ผมขอใส่ ก่อนฮะ เวลาใส่นี่ต้องเอาฝาขึ้นนะเนี่ย อืม ยึบก็ต้องยกออกมาด้วยนะโอ้โหเยี่ยมเลย ผมไม่น่าทำเลยว่ะ ยอกยอกทำแล้วดีแล้วมันสวย ทำแบบนั้นแหละมันสวยมันดีเดียวเนอะ อ่ะโอเค ก็ มันก็จะเลี้ยวได้ไม่เยอะนะฮะ เลี้ยวก็ได้ประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงไม่เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้